สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บหมากกะลาปะโลพี่น้อง มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกัน นี่พี่น้อง แล้วเบิ่งเนี่ยอยู่น้ำขี้ดินยังสิพี่น้อง เบิ่งพัวนี่ พี่น้องเอ้ย ตะสะอ่อน มามาพี่น้องมาเก็บน้ำกัน มาพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เป็นหน่วยใหญ่ๆ ตะสะอ่อน ตะสะอ่อนพี่น้อง มาเก็บน้ำกันจ้า เฮ้ย มา มาเบิ่งน้ำกันดูเนี่ย นี่แต่หน่วยใหญ่ๆนี่บักเบิ่งดูนี่ อุ้ย เอานี่ละบัดนี้เอานั่งเอาโลดนี่ อู้ดแล้วเบิ่งดูล่ะ พี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่ๆพอ อุ้ยแต่สะอ่อนเงินเงินเงินบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยก็บ่มีบ่ได้เอาขากล้องมา อืม โอ้ยซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้อง เก็บก่อนเด้อ
เอาว่าตอนเนี้ยเอาเอาต้องแข่งกับตะวันนะคะ